สวัสดีเพื่อนๆทุกคนมาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อเมื่อคืนที่ผ่านมาน้องลิซ่าของเราได้มาลงรูปกันรัวๆนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากโซเชียลมีเดียไปสักพักหนึ่ง แน่นอนว่าลิซ่าก็ไม่ปล่อยให้รอช้านะคะ หลังจากที่มาทำให้ทีมแม่ๆตั้งตารอลงรูปทั้งอยู่ไทยและอยู่ฝรั่งเศสนะคะ ก็มาลงรูปรัวๆ รอบนี้ลิซ่าก็มาลงรูปนะคะ แฟนๆต่างก็บอกว่าน้องลิซ่าไปเที่ยวกับใครเอ่ยนะคะ กับมุมภาพแบบนี้ ลุคแบบนี้นะคะ ลูกสาวหลุยส์วิกตองแบบตะโกนมาก สมกับตำแหน่ง House Ambassador คนล่าสุดของแบรนด์หลุยส์วิกตองนะคะ เรียกได้ว่า สิบ เต็ม สิบ ไม่หัก พี อาร์ โปรโมทชุดนำสมัยเรียบหรูดูแพง กับความเรียบๆแต่โก้นะคะ ลิซ่าก็คีบรองเท้าแตะไปเลยสิคะ ใครเอ่ยถ่ายให้แฟนๆต่างก็บอกว่าก็มารอดูกันต่อไปนะคะ กับความเฉลยจะมีแฟนๆมาเฉลยหรือไม่อย่างไร ที่แม่ๆต่างก็จับสังเกตต่อนะคะ ถุงขนมมีชื่อลิซ่า พัดสีเหลืองก็มีชื่อลิซ่า แคนดี้ลิซ่า สลักชื่อลิซ่าเอาไว้หมดแล้วนั่นเองล่ะค่ะ กับกระโปรงล่าสุดก็เป็นหลุยส์วิตตอง เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เรียกได้ว่าหลุยส์วิกตองแบบตะโกนมาก แฟนๆต่างก็บอกว่าใครเอ่ย ลิซ่าไปเที่ยวกับใครก่อนหน้านี้ที่ทางพี่สะใภ้ของหนุ่ม ซี อี โอ เฟเดริกอาโนนะคะ ได้ไปท่องเที่ยวทะเลที่ใดสักแห่งหนึ่ง ก็มีเจ้าเลิฟอยู่ด้วย แล้วก็มีเสียงลิซ่านะคะ ที่ยืนเชียร์ลูกชายอยู่นั่นเองล่ะค่ะ ก็มารอดูเซตบิกินี่กันต่อไป แฟนๆก็หาต่อนะคะว่าลิซ่าไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย ก็มีบางส่วนก็บอกว่าก็เป็นชายฝั่งตะวันออกของเกาะชิชิลีนะคะ ของประเทศอิตาลีนั่นเองล่ะค่ะ แล้วใครเอ่ยไม่พลาดนะคะ นั่นก็คือ ซี อี โอ หนุ่มเฟเดริกอาโน พ่อหนุ่มเสื้อส้มคนนี้นะคะ รูปนี้ที่น้องลิซ่าได้มาลงก่อนหน้านี้ก็เป็นรูปเสื้อเซตเดียวกันที่แฟนๆได้เจอที่ร้านอาหารนะคะ ที่น้องลิซ่านั่งข้าง ซี อี โอ หนุ่มเฟเดริกอาโน ก็มีทั้งทีมพี่ชายของหนุ่ม ซี อี โอ เฟเดริกนะคะ ก็นั่งพูดคุยรับประทานอาหารด้วยกัน ก็เป็นเซตเดียวกันเลยนะคะ ที่น้องลิซ่าได้มาลงรูปนี้ แฟนๆบอกว่า ต้องเป็นหนุ่ม ซี อี โอ เฟเดริกถ่ายให้แน่ๆนะคะ กับความเมาท์มอย แฟนๆต่างก็ใจฟูกันหนักมากเลยนะคะโพสต์นี้หนุ่ม ซี อี โอ เฟเดริกอาโนมากดไลค์ใน สอง นาทีด้วยกัน แต่เซตล่าสุดนี้ยังไม่เห็นมากดไลค์ก็มารอดูกันต่อไปค่ะ แฟนๆต่างก็ชื่นชอบชื่นชมน้องลิซ่านะคะ กับความหลุยส์วิกตองแบบตะโกนมากหรูหราทันสมัยนะคะ สมกับฐานะ House Ambassador คนล่าสุดของแบรนด์นะคะ กับสถิติครั้งใหม่และก่อนหน้านี้ก็มารอดูอิทธิพลที่สูงเฉียดฟ้าของน้องลิซ่ากันต่อไป ที่ก่อนหน้านี้ลิซ่าได้มาลงคลิป Stage Special Rockstar ผ่านมาก็เป็นหลุยส์วิกตอง หลุยส์วิกตองสนับสนุนหลักนะคะ ทั้งการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์การพักผ่อน รวมถึงผลงาน Special Rockstar สนับสนุนหลักโดยหลุยส์วิกตองเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าทีมแม่ๆมีข้อมูลเรื่องราวใดๆอยากจะอัปเดตเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ